สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NerdNow Maths วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมก็คือ การเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่นะคะ ซึ่งอยู่ในหัวข้อที่ 6 ก็คือการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ที่มีของซ้ำเรามาดูโจทย์กันนะคะ ต้องการสลับอักษรในคำว่า Mississippi จะสลับได้ทั้งหมดกี่วิธีถ้าอักษรที่ซ้ำอยู่ติดกันหมด เรามาดูแนวคิดกันเลยนะคะจากคำว่า Mississippi เรามีตัวอักษรทั้งหมดกี่คำคะมานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11จากคำว่า Mississippi ทั้งหมดมี 11 ตัว มีตัวอักษร ทั้งหมด 11 ตัวเรามาดูตัวแรก ตัวแรกก็คือตัว M ตัว M มีกี่ตัวคะตัว M มี M ซ้ำกันแค่ 1 ตัวถูกไหมคะ ซ้ำกัน 1 ตัว ตัวต่อไปตัว I I กี่ตัวคะ1 2 3 4มี I ซ้ำกัน 4 ตัว ต่อไปดูตัว S นะคะ 1 2 3 4 มี S ซ้ำกัน 4 ตัวเหมือนกัน ซ้ำกัน4 ตัว ตัวสุดท้ายตัว P 1 2 มี P ซ้ำกัน เท่าไหร่คะ 2 ตัวทีนี้จากกฎการเรียงสับเปลี่ยน จากกฎการเรียงสับเปลี่ยนจะได้จำนวนวิธีเท่ากับอะไรคะ ทั้งหมดเรามี 11 ตัวใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ 11 แฟกส่วนด้วยตัว M มี 1 ตัวก็ 1 แฟกตัว I มี 1 ตัวก็ 4 แฟกตัว S มี 4 ตัวก็ 4 แฟกตัว P มี 2 ตัวก็ 2 แฟกนะคะ ก็จะส่วนด้วย 1 แฟก4 แฟก4 แฟกแล้วก็ 2 แฟกโอเค จะเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ 11 คูณ 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 แล้วก็คูณ 4 แฟก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดกับ 4 แฟกด้านล่างนะคะ 4 แฟกตัวส่วน 1 แฟกก็ได้ 1 แฟกเรากระจาย 4 ตัวแรกก่อน 4 แฟกก็คือ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ถูกไหมคะ แล้วก็ 4 แฟกคูณ 4 แฟก แล้วก็ 2 แฟกก็คือคูณ 2 คูณ 1 สังเกตเราสามารถตัดได้ใช่ไหมคะ 4 แฟกตัวนี้กับ 4 แฟกโอเค ต่อไป 4 ตัดกับ 8 ก็จะเหลือ 2 ทีนี้ 2 ตัดกับ 2 ตัวนี้ 3 1 3 จะเป็น 3 3 9 แล้วก็ 2 1 2 2 5 10 ก็จะเท่ากับ 11 คูณ 5 คูณ 3 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ ซึ่งจะได้ทั้งหมด 34,650 วิธีค่ะ ข้อนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ